สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับหรือว่าแอดนิโกะนะฮะตอนนี้เรามาอยู่กับเกม อ่า BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยครับนะก็สำหรับ Events นี้อ่าในที่สุดนะเกม BanG Dream ก็ เข้าสู่ช่วง ธีมคริสต์มาสกันแล้วเนาะเอาจริงๆคริสต์มาสพอจะมาก็อีกประมาณเดือนนึงแต่ว่าตอนนี้ก็แน่นอนครับตามธรรมเนียมของเกม BanG Dream นะเมื่อเข้าสู่เดือนธันวาปุ๊บเนี่ยก็ เกม BanG Dream ก็จะเปลี่ยนนะฮะบรรยากาศของตัวภายในเกมเป็นแบบธีมฉลองคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่กันเนาะเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเนาะเป็นวันที่เริ่ม Events ใหม่ก็เลยแบบอ่ะล่วงหน้าหนึ่งวันก็เลยกันแล้วกันเนาะก็เลยแบบเปลี่ยนธีมเพลงเปลี่ยนอะไรพวกนี้ซะเลยกันแล้วกันเนาะรวมถึง Events ก็เช่นเดียวกันนะครับ Events ในครั้งนี้นะครับจะเป็น Events ของวง Pastel Only เลยเนาะก็ในเรื่องเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการจัดงานวันคริสต์มาสของเหล่าน้องๆเนาะก็เลยเออก็เข้ากันดีนะครับนะอ่ะเริ่มต้นอย่างแรกเลยก็มีเพลงใหม่มาหนึ่งเพลงครับเป็นเพลง original และเพลงประจำ Events ของ ครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นเพลงของวง Pastel เนาะก็สามารถกดรับได้เลยเนาะนี่ ส่วนเพชรห้าสิบเนี่ยก็อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกันนะฮะล็อกอินประจำวันครับก็นั่นแหละตามนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเพลงใหม่เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะและ Events นี้นะครับจะเป็น Events แบบทีมเอ้ยทีมไม่ใช่ทีม Battle Life เป็นโหมด Battle Life ธรรมดานะครับนะก็คือแบบตัวใครตัวมันอะเนาะอ่ะแต่ตอนนี้เรามารีวิวเพลงใหม่กันก่อนดีกว่าครับ โอเคต่อมาที่ Pastel แล้วก็นี่ครับเพลงนี้ แหม ขออภัยที่ผมไม่สามารถแปลเพลงนี้ได้นะครับว่าเพลงนี้มีชื่อว่าอะไรเนาะเพราะว่าขนาดแปลเป็นเป็นแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยมันก็ยังยากนะครับนะ <laughs> อ่านไม่ออกขออภัยด้วยก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลง original ของวง Pastel เนาะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของเธอเลยนะครับนะระดับความยากครับ Easy เจ็ด Normal สิบสอง Hard ยี่สิบ และ Expert ยี่สิบสี่ ครับเรียกว่าโอ้โหเพลงนี้เป็นมิตรกับทุกคนอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเล่น Expert จะดีกว่านะครับสำหรับเพลงนี้นะอ่าโอเคก็นี่ครับคือเพลงใหม่ประจำ Events ในครั้งนี้ มาเร็วไปเร็วครับนะ
今日は楽器のめ。
ไป ต่อมาคือเรื่องของตู้กาชาปองเนาะแต่ก่อนอื่นเลยก็เหมือนเดิมครับโปรคูณสองก็ มีอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้เขาขยายเวลาไปจนถึงวันสิ้นปีแล้วนะครับก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับถ้าใครแบบว่า Dream Fest ครั้งนี้ไม่คิดจะสุ่มอ่ะจะสุ่มช่วงปีใหม่ก็ จัดไปนะครับนะเออโอเคแค่นี้แหละมาตู้กาชาครับ อันนี้จะเป็นตู้การันตีการ์ดห้าดาวเนาะใช้เพชรเติม สองพันห้าร้อย เพชรนะ ก็ใครสนใจก็สุ่มกันได้นะ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมแหละครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกเนาะอ่ะนี่คือตู้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะ ก็เป็นการ์ด Dream Fest นะ ก็ถือได้เลยว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นการ์ด limited แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นการ์ด Dream Fest หรือว่าจะเป็นการ์ดประจำ Event ก็ตาม limited หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบว่า <coughs> ชอบคนไหนก็จัดไปเลยกันแล้วกันนะ บอกเลยครับว่าน่าสนใจพอสมควรเนาะโดยเฉพาะน้องฮีนะของเรานะครับ หรือว่าแอดมินฮีนะหรือว่าอาร์จี้หรือว่าแอดอ่าอะไรวะเซซุนะอะไรพวกนี้เนี่ยแหละนะครับ ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวิบากกรรมนะครับนะว่าแม่เจอ Events พาสเทลไม่พอยังเจอตู้กาชาฮีนะลงตู้แบบ limited ซะด้วยนะ ก็เรียกว่าเนี่ยแหละครับเวรกรรมที่มาทำใส่อีนี่อีเน่ใส่ผมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เวรกรรมตามทันนะฮะ <laughs> อ่ะก็ตู้นี้นะครับจะอยู่จนถึงวันที่สี่ธันวาคมเนาะก็มีเวลาสุ่มประมาณห้าวันเนาะก็คือวันที่สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ถือว่ามีเวลาพอสมควรนะเอออ่ะมาดูกันครับว่ามีใครกันบ้างนะโอเคเริ่มต้นคนแรกนะครับอันนี้จะเป็นการ์ด Dream Fest กันก่อนเนาะก็จะเป็นน้องลานาจังจากไมโกเนาะเป็นการ์ดสี่ดาวครับนะ skill ก็คือเพิ่มคะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งที่คุณกดได้ perfect เนาะอ่าเป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะนี่ส่วนภาพนี้ก็นี่ครับก็จะเป็นน้องลานาจังนะครับที่กำลังกินซาลาเปานะครับนะใช่หรือเปล่าวะนะซาลาเปาหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะในช่วงหน้าหนาวนะครับก็แน่นอนครับคือแมวน้อยหลงทางอ่ะคือลานาจังเป็นแบบ character เป็นน้องแมวเนาะครับนะน้องแมวแมวจรจัดเนาะเออประมาณนี้อ่ะคนต่อมาครับเนี่ยครับอันนี้แหละที่จะเป็นทำอันนี้แหละครับที่ทำให้ผมเสียเพชรเนี่ยแหละก็คืออาริสานี่แหละครับอาริสานะครับจาก Poppin Party นะครับเป็นการห้าดาวการ์ด Dream Fest เนาะก็ skill ก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดได้ perfect นะครับเป็นเวลาเจ็ดวินาทีเนาะกดได้ perfect เท่านั้นนะครับนะประมาณนี้เนาะซึ่งภาพนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับนะเฉยๆแหละแต่ว่าภาพเป็นภาพนี้เนี่ยสิ <laughs> โอ้โหอาริสากำลังแช่บ่อออนเซ็นนะครับแม่แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องนุ่งผ้าเช็ดตัวด้วยนะครับนะทั้งที่แช่ในบ่อออนเซ็นแต่พุ่งนุ่งผ้าเช็ดตัวนี่นะอืมแปลกเหมือนกันนะเนี่ยเนาะแต่ก็นั่นแหละครับต้องต้องนุ่งเอาไว้เพราะว่าถ้าไม่นุ่งนี่ <laughs> แน่นอนติดเรทครับไม่ไหวแน่นอนติดแดงแน่ๆท่าน YouTube ไม่ชอบอย่างแน่นอนเนาะโอเคไม่รู้น่าจะสุ่มดีไหมเนี่ยเนาะแม่เห็นแล้วมันก็น้ำลายไหลนะฮะมันน่าได้เหมือนกันนะเนี่ยเนาะเอออาริสาก็เป็นตัวละครที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่เท่ากับ waifu เหมือนกับน้องลิงโกะเนาะประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ์ด Dream Fest เนาะก็มันจะอยู่จนถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้เท่านั้นนะเมื่อเมื่อหมดเขตแล้วเนี่ยสองการ์ดนี้ก็จะหายไปนะครับนะส่วนการ์ดพวกนี้นี่ครับพวกการ์ดประจำ Events เนี่ยก็จะยังอยู่เนาะแต่ว่า rate ในการออกห้าดาวเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับเป็น rate ปกติเนาะอ่ะมาดูกันครับว่าการ์ดทางด้านของ Events เนี่ยมีใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เริ่มต้นคนแรกนะครับจะเป็นน้องอีฟจังนะครับนะอีฟจังครับจากพาสเทลการห้าดาวนะครับ skill ก็คือการกด bash ขึ้นไปจะกลายเป็น perfect และเพิ่มสกอร์อีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีเนาะนี่ส่วนภาพนี้ก็แน่นอนครับชุดคริสต์มาสของน้องอีฟจังนะก็จะประมาณนี้มีกวางเรนเดียร์สีขาวอยู่ตรงนี้ด้วยนะนี่แล้วก็ภาพนี้ก็จะเป็นทางด้านของน้องอีฟจังกับทางด้านของน่าจะเป็นฮีนะนะครับจับมือด้วยกันนะส่วนมายะก็โยโน่นะฮะอยู่ตรงนี้ครับนี่ยืนเดี่ยวเนาะโซโล่เดี่ยวเนาะร้องเพลงกันในงานคอนเสิร์ตของเธอนะเออประมาณนี้ ส่วนคนสองครับก็คือทางด้านของฮีนะนะครับที่ทำให้เซซึนะนะฮะแอสเซซึนะของเราเนี่ยกำลังหัวปัดหัวปั๊มกันเลยทีเดียวนะครับนะหัวปั่นอย่างแน่นอนเนาะห้าดาวครับการห้าดาวการลูกไฟเนาะก็ skill ก็คือ boost คะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะนี่ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นซานต้านะครับซานต้าฮีนะนะครับที่จะแจกของขวัญนะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะแจกเพลง อีนี้อีเนนะครับเพลง A to Z ซะมากกว่านะน่าจะไม่เหลือนะครับนะประมาณนี้แหมแต่ว่าซานต้าคนเนี้ยของขวัญไม่เอาได้ไหมเอาตัวน้องได้ไหม <laughs> ประมาณนี้ <laughs> อ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพงานฉลองนะครับงานปาร์ตี้วันคริสต์มาสนะฮะก็นั่งอยู่คู่กับอีฟจังเลยนะครับพร้อมกับอาหารที่ น่ากินนะครับนะน่ากินเหลือเกินจริงๆนะเออประมาณนี้และคนสุดท้ายครับก็คือจิซาโต้นะครับคนที่ธรรมดาที่สุดในวงพาสเทลแล้วแหละครับนะ จิซาโต้นะครับนะก็เป็นการ์ดสี่ดาวการ์ดลูกไฟเช่นเดียวกันเนาะส่วน skill ก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะนี่ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นทางด้านของนี่ครับ ชุดคริสต์มาสนะฮะชุดซานต้าของจิซาโต้นะครับก็ถือว่าน่ารักดีเนาะเออส่วนภาพนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับจิซาโต้นะครับก็เดินคู่กับฮีนะนะครับแบบเหมือนจะพยายามอย่าให้ฮีนะทำอะไรแปลกๆก็ว่าได้นะครับนะประมาณนี้ <laughs> โอเคก็แค่นี้แหละครับนะสำหรับตู้กาชาก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าทั้งการ์ดไม่ว่าจะเป็น Dream Fest หรือว่าการ์ดประจำ Event limited ทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมสุ่มกันแล้วกันนะถ้าใครชอบเนาะส่วนผมก็จะ ไม่ ไม่สุ่มผมยัง ใจแน่นใจแน่นหนึ่งเดียวใจเดียวหนักแน่นจะเก็บเพชรต่อไปเพื่อวงโมจิก้าวงของซากิโกะที่จะมาในเดือนมีนาคมปีหน้า อดทนเข้าไว้อีกประมาณกี่เดือนวะสี่เดือนก็จะมาแล้วโอเค ทนไว้ทนไว้ลูกเอ้ย อ่ะโอเคไปครับ แต่ว่าถ้า Events ต่อไปอ่ะเห็นเพชรของผมลดลงนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะยอมแพ้ครับ <laughs> กดสุ่มไปนิดๆหน่อยๆอาจอาจเป็นไปได้นะเออเพราะว่าการอาริสานีน่าน่าได้จริงๆเนาะอ่ะต่อมาคือเรื่องของรายละเอียด Events กันครับ
バンドって
เอ้ยลิ้นพันนิดนึงขออภัยนะฮะ
楽しいですよね。
คนเพิ่งตื่นนอนเพิ่งเพิ่งกินข้าวเสร็จก็อย่างนี้แหละครับนะ มา Events ในครั้งนี้นะครับจะจบวันที่ แปด ธันวาคมเนาะก็มีเวลาปั่น เก้า วันเนาะถือว่าเยอะหน่อยนะ ก็ถือว่าดีแหละครับนะ ก็ Event นี้จะเป็น Event แบบ Battle Light นะ ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันแล้วกันนะ มาดูด้านของของรางวัลกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ขออนุญาตรอเวลาโหลดสักครู่เนาะ แต่เพลงเพราะดีเหมือนกันนะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ เราก็จะได้การ์ดเป็นมายะนะครับสองดาวเป็นการ์ดพระจันทร์เอาไปฟรีๆเนาะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ สองหมื่นห้าพัน จะเป็นทางด้านของสติกเกอร์นะครับนี่จะเป็นอีฟจังเนาะเออประมาณนี้เอาไปเล่นกันฟรีๆนะ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ของรางวัล Event ในครั้งนี้จะเป็นการ์ดสามดาวของอายะจังนะครับ เป็นการ์ดเขียวเอาไปฟรีๆกันเนาะเก็บแต้มครบ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ อืม มา ส่วนเรื่องของ skill เป็นไงกันบ้างนี่เรามาดูกันกันเลยดีกว่านะก็ของรางวัลมาจาก Event ครับอายะจังการ์ดสามดาวการ์ดเขียวเนาะ skill ก็คือ ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็เพิ่มสกอร์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีนะ นี่ ส่วนชุดคริสต์มาสของเธอก็ ก็ถือว่าสวยดีนะ ส่วนภาพนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามันคืออะไรวะเนี่ยนะ แต่ชื่อการ์ดมันเขียนว่า search ชื่อตัวเองใน TikTok อ๋อ น่าจะเป็นแบบ search ชื่อน้องแบบว่ามายะจัง เอ้ย อายะจังใน Google นะฮะ แล้วขึ้นมามันจะเป็นอะไร เป็นอะไรมั่งก็ไม่รู้นะฮะ อายะจังก็เลยแบบรู้สึกกลัวๆเนาะ ประมาณนี้เป็นต้นนะ เออ โอเค ประมาณนี้เนาะ และคนสุดท้ายครับก็คือมายะจังนะครับ แหม อายะกับมายะนี่อยู่ด้วยกันเนาะสำหรับของฟรีเนี่ยนะ อันนี้เป็นการ์ดสองดาวเนาะ skill ก็คือเพิ่มสกอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะครับ นี่ประมาณนี้ ชุดก็ ประมาณนี้นี่แหละเนาะ โอ้ยผมลืมรีวิวชุดเลยตู้กาชาตายแล้วแหม่เพิ่งจะนึกถึงได้ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีกันแล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นตู้ของคุณมาริน่าซังเนาะ ก็สามารถที่จะ มาแลกของกันได้นะครับก็อย่าลืมมาแลกของกันนะ
調子はどう？頑張ってる？
นี่ของก็จะประมาณนี้เนาะ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลง อ่ะ มา ไปออกครับ มา ลืมรีวิวชุดนะ
今日は寒い。
โอ้โห เวรกรรม โชคดีที่เพิ่งนึกขึ้นมาได้เนาะ มา ชุดเป็นไงกันบ้างนี่เรามาดูกันเลยดีกว่านะ โอเค ไป เอาออก อ่ะ อันนี้จะเป็นชุดของน้องลานะจังนะครับ ชุดดีมเฟสเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ
おばあちゃんのギター使ってる。
นี่ อ่ะ ส่วนคนสองครับก็คืออาริสานะครับ นี่ อาริสาครับ โอ้โห เรียกว่าชุดนี่สีเหลืองอ่อยนะฮะ ก็เสื้อจะเป็นแบบสีเหลืองนะครับ มีลายดอกไม้เนาะ แล้วก็หมวกก็เป็นสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้
生徒会の仕事は結構やりがいあるんだ。
อ่า นี่เป็นการ์ดดีมเฟสนะครับ ส่วนไปเป็นการ์ดประจำ Events เนาะ นี่ อีฟจังนะครับ ชุดคริสต์มาสของเธอก็จะประมาณนี้นะ
国士無双を目指して修行の日々です。
อ่า ส่วนต่อมาก็คือน้อง คีนะนะครับ นี่
天体観測にはいい季節だね。今度みんなも誘おうかな。
คีนะก็จะประมาณนี้เนาะ ไป พอครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับก็คือคีซาโต้จังนะครับนะ มา นี่ครับจิซาโต้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะเออ
ライブに通ってくれるお客さんにとても感謝しています。
แหมก็ถือว่าเสียงพากย์ของ อ่าซูปิเป้นะครับนะก็ถือว่ายังงดงามเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> คุณซูปิเป้นี่สุดยอดจริงๆเนาะอ่ะก็ชุดประมาณนี้เนาะสำหรับกาชานะโอเค รีวิวเรียบร้อยแล้วไปออกได้ ก็ Events นี้นะครับจะเป็น Events ของ
今度お仕事で雪合戦。
ทีมเอ้ย Events ของ Battle Line เนาะก็จะมีสองห้องให้เลือกนะครับอันนี้จะเป็นห้องแบบ ล็อกเพลงนะครับเป็นเพลงประจำ Events เนาะก็สามารถมาเล่นห้องนี้ได้นะถ้าอยากเล่นเพลงนี้เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบห้องแบบเลือกเพลงทั่วไปนะครับนะโอเคเรียบร้อยแล้วก็เรื่องของการจัดทีมครับ
いつかパスパ
ไป มา
この
Events ในครั้งนี้นะครับจะเป็น Event Pastel Only เนาะใช้การ์ดไฟในการปั่น Event นะครับแน่นอนครับว่าทีมผมพร้อมมากเพราะว่าโอ้โหไม่มีการ์ดสามดาวนะฮะมีสี่ดาวกับห้าดาวหมดเลยเนาะซึ่งสี่ดาวเนี่ยก็จะมีทางด้านของฮีนะ มายะ อีฟจังแล้วก็จิซาโต้เนาะส่วน พ่อยกแม่ยกหรือว่านางเอกของ Events ในครั้งนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือน้องอายะจังนะครับห้าดาวเนาะ <laughs> ก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Events ในครั้งนี้ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าคือกาชาเนี่ย ผมสุ่มทีไรเนี่ยพวกการ์ดสี่ดาวหรือห้าดาวเนี่ยจะได้วงพาสเทลบ่อยมากนะครับจึงไม่แปลกที่มันจะแบบพร้อมมากขนาดนี้เนาะเออนั่นแหละครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปรีวิว
パイさんちのウサギ。
Events เนาะก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับก็เห็นว่าตอนนี้มีเอ่ออะไรนะ อืมไม่น่าจะมีอะไรเนาะโอเคข่าวสารหมดแล้วนะแล้วก็
いい演奏しましょうね。
เอ่อของแรก อ่าใช่เดี๋ยวหาดูก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะเนี่ยครับของแรกก็ นี่ครับ Events ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเออใช่อันนี้กิจกรรมเนี่ยก็จะหมดเขตวันที่สิบเนาะก็อย่าลืมมาแลกของเนาะซึ่งไอตั๋วการันตีสีดำนี่ผมคงไม่ได้แล้วแหละครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเนาะเดี๋ยวแลกตั๋วทองกันแล้วกันเนาะตั๋วทองแล้วก็ ถ้ามันเหลือก็เดี๋ยวแลกตั๋วแดงด้วยกันแล้วกันนะอืม อ่ะก็ ประมาณนี้กันแล้วกันครับนะอันนี้คือของแรกเนาะ
最高。
อ่ะก็ Events ในครั้งนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้ครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปก็แล้วกันนะก็กับผมจิ๊บ SakuraNene นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ